สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจากนักร้องขึ้นแท่นตำแหน่งเจ้าแม่ละครเย็นไข่มุก รุ่งรัตน์ เปิดประวัติไข่มุก รุ่งรัตน์ เหม็งพานิชนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีจากเวที The Voice ไข่มุกเกิดวันอังคารที่ 9 เมษายน 2539 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านที่กรุงเทพมหานคร โดยจบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดนตรี เอกขับร้องวิทยาลัยศิลปินแห่งเอเชีย Superstar College of Asia มหาวิทยาลัยสยาม มีผลงานที่โดดเด่นอย่าง The Voice Thailand Season 4 โดยเจ้าตัวเข้ารอบ 4 คนสุดท้ายทีมโค้ชโจอี้บอยโด่งดังจากเพลงสายว่าสิบทิมกัน โดยเจ้าตัวนั้นขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ละครเย็นที่มาพร้อมความปัง ล่าสุดกับผลงานละครเรื่องสิ้นลายโซ่ทางช่องวัน 31 ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มก้างกรสิริสอนกวาดเรตติ้งพุ่งแรง 6.0 แบบถล่มทลาย ยิ่งเรื่องราวกำลังสนุกดราม่าเข้มๆน้ำตาท่วมจอทุก EP ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่และเจ้าตัวยังได้มาเป็นนางแบบมาลัยไทยรัฐเป็นครั้งแรกกับแฟชั่นผ้าไทยสวยเรียบหรูดูแพง จากแบรนด์พัสสาซิลค์แวร์กับพิชโคเชียที่ทำให้ลืมภาพเทียนโซ่ผู้น่าสงสารไปได้เลย โดยมีสุรกิจแก้วมรกตลั่นชัตเตอร์ ส่วนนางแบบถึงจะเป็นมือใหม่ในการโพสต์ แต่ใช้เวลาไม่นานได้ภาพสไตล์เท่ๆโกโก้มาฝากแฟนๆ จากนักร้องสู่นางเอกเต็มตัว โดยเจ้าตัวยอมรับเวลามีใครเรียกว่านางเอกนางเอกจะรู้สึกเขินมาก ถ้าเขารู้ว่าเป็นตัวหนูจริงๆ เขาจะรับได้ไหมนะ เพราะหนูไม่ใช่นางเอกเลย ในคำว่านางเอกคือสวยและเรียบร้อย มีมุมนางเอกกิริยามารยาทแต่ตัวจริงหนูโอ้โห พูดไม่เพราะมาก แบบเป็นเด็กกระโปโลไม่ได้ชอบแต่งตัวสวย คือดารานางเอกจะต้องสวยตลอดลุคต้องคีปแต่หนูถ้าไม่ใช่ผู้หญิงก็คงเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เพราะหนูแต่งตัวแมนๆเสื้อตัวใหญ่ๆผ้าใบ ถามว่าช่วงหลังๆพอมาสายละคร แสดงว่าตอนนี้อินกับการเป็นนักแสดงมากกว่า เจ้าตัวหัวเราะพร้อมกล่าวว่าอีกนิดหนูจะไม่อินกับอะไรแล้ว หนูจะติดแตกหนูว่าถ่ายละครนานมากเกินไป มันเหมือนหมดทั้งแสดงและเพลงอยากอยู่นิ่งๆ ควรได้บูสต์ร่างกายด้วยการไปเที่ยว ปกติทัวร์คอนเสิร์ตจบเข้าป่านั่นคือการบูสต์ของหนู แต่พอมาเล่นละครเราไปไหนไม่ได้เลย จบเรื่องนึงเปิดต่อมันสะสม หนูรู้สึกเราควรได้ปล่อยใจบ้าง เราจะได้คิดอะไรออก แต่เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีมีงานเข้ามาก็ทำก่อน เงินคือเงิน เงินคืองาน มีบางช่วงเรื่องนี้จบขอพักก่อนสักปีคิดแบบนี้เลย
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV
ขอบคุณครับ